สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่
ตลาดพลูค่ะ
ความเป็นมาของชุมชนตลาดพลูนะคะ ชุมชนตลาดพลูเป็นย่านเก่าแก่ในฝั่งธนบุรีค่ะ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมมาอย่างยาวนาน ย้อนกลับไปในสมัยกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ตลาดพลูเป็นศูนย์การค้า และชุมชนที่มีชีวิตชีวา ซึ่งได้รับอิทธิพลจากทั้งชาวไทยและชาวจีนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ โดยชื่อตลาดพลูนะคะ มาจากการที่พื้นที่บริเวณนี้ เคยมีการปลูกต้นพลูอย่างแพร่หลาย และเคยเป็นแหล่งการค้าขายพลูสำคัญในอดีตค่ะ อัตลักษณ์ของชุมชนตลาดพลูคือการเป็นย่านที่ผสมผสานวัฒนธรรมไทยและจีนได้อย่างลงตัว พร้อมกับการรักษาประเพณีดั้งเดิมและเอกลักษณ์ทางด้านอาหารไว้อย่างเหนียวแน่น แม้จะอยู่ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงของสังคมและการคมนาคมของชุมชนตลาดพลู ยังคงมีชีวิตชีวาและเสน่ห์ดั้งเดิมที่ไม่เสื่อมคลายค่ะ และพวกเราสองคนนะคะได้ไปสำรวจในสถานที่สำคัญต่างๆในชุมชนไปดูกันได้เลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟตลาดพลูนะคะ เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญเหมือนกันค่ะของชุมชนตลาดพลูค่ะ เราหันไปดูกันเลย
ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่ตลาดพลูจะมีร้านขนมหวานที่ขึ้นชื่ออยู่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้อ่างค่ะ จะเป็นร้านน้ำแข็งใสค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูนะคะ
เออ
ถ่ายใกล้ๆเข้ามา
นี่ค่ะ
ค่ะวันนี้ดิฉันเลือกรับประทานเป็น ไมโลโอริโอเพิ่มสตรอเบอรี่ค่ะ
นี่ ค่ะนี่นะคะก็คืออาหารขึ้นชื่อของตลาดพลูของเรานะคะ ก็คือขนมกุ้ยช่ายค่ะ นี่นะคะก็คือขนมกุ้ยช่ายค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะพาไปดูสามวัดที่คนในชุมชนตลาดพลูนิยมมาสักการะบูชากันประจำนะคะ วัดแรกก็จะเป็นวัดราชคฤห์วรวิหารค่ะ
ค่ะที่นี่ก็คือวังมัจฉานะคะ เป็นท่าน้ำอยู่ริมน้ำในชุมชนตลาดพลูค่ะ
นี่ค่ะและนี่ก็เป็นตลาดนัดวัดกลางนะคะ จะเปิดเฉพาะช่วงเช้านะคะนี่นะคะ ก็จะมีพวกของสดแล้วก็ ขนมอะไรแบบนี้นะคะซะส่วนใหญ่ นี่นะคะ คือตลาดวัดกลางค่ะ
ค่ะ ที่นี่ก็คือวัดจันทารามวรวิหารนะคะ หรือเรียกกันว่าวัดกลางตลาดพลูค่ะ พอเดินมาเรื่อยๆนะคะ ในชุมชนตลาดพลูเราก็จะเจออีกหนึ่งวัดก็คือวัดอินทารามนั่นเองค่ะ
เมื่อเราได้เดินสำรวจดูภายในชุมชนนะคะ เราก็จะพบกับศาลเจ้าเป็นจำนวนหลายแห่งนะคะ เราจึงได้ไปสัมภาษณ์ผู้คนในชุมชนตลาดพลูค่ะ
ส่วนมากละแวกเนี้ยก็ส่วนมากก็จะเป็นไทยไทยจีนซะส่วนใหญ่ ถ้าหนูมาตอนเช้าก็ตลาดวัดกลางก็ จะคึกคื้นหน่อย
ขายเกี่ยวกับอะไร
ก็จะเป็นตลาดสดแล้วก็ร้านขาย สินค้าราคาส่งอะไรพวกเนี้ย พวกเครื่องดื่มพวก อาหารเบ็ดเตล็ดทั่วไปอะไรพวกเนี้ย